อวบอ้วนขึ้นเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นครับ
เฮ้ย จะบอกว่าช่วงนี้มันฟิตกว่าเดิมเยอะ
ยังไง
กำลังลีน้ำหนักอยู่นะครับเพราะว่าเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าได้ดูไอ้เรื่อง Guardians Galaxy แล้วว่าแล้วพระเอกคริสแพทเนี่ยเขาอ้วนมาก่อนใช่ไหมแล้วกลายเขาแบบเขาฟิตเขาตั้งใจฟิตมากแล้วก็จนเป็นเป็นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดได้เราคิดว่าเฮ้ยชีวิตเราขนาดนี้แล้วมันต้องทำได้บ้างสิวะก็เลยคิดว่าเอาละอีกสามเดือนไม่ได้ขึ้นปก Men's Health Thailand ขึ้นสันปกก็ยังดีวะ
อันนี้คือ
มีแผนจะทำอะไรต่อจากนี้พี่ถึงได้ฟิตหุ่นขนาดนี้
อยากคือจริงๆอยากเพราะด้วยอายุเท่านี้แล้วอยากจะเป็นตัวแทนของคนทำงานอย่างพวกเราคนคนที่คนที่ทุ่มเวลา หกเจ็ด วันในการทำงานทุกวันให้ร่างกายดีขึ้นคือถ้าเกิดเราเป็นตัวแทนเขาได้หรือว่าเฮ้ยเราเราทำได้จริงๆเนี่ยอย่างน้อยคนที่ตามเราหรือแบบชอบเราอยู่ก็อาจจะเฮ้ยอาจจะหันมาใส่ใจตัวเองมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเอง
อยากถ่ายเซ็กซี่หรือเปล่าเห็นกล้ามหรือเปล่า
ไม่เลยครับเพราะว่าถ่าย ผมทำงานกับพวกนายแบบหล่อๆเยอะครับโคตรหมั่นไส้เลยฮะเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วปล่อยเขาไป
อันนี้คือเรามีโปรเจกต์กับใครหรือเปล่าคะหรือ
ไม่มีจ้ะยังไม่มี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 เพียงแต่คิดว่าเราอายุเท่านี้เราเราขยันเราเราเราดูแลตัวเองดีขนาดนี้มันน่าจะมีอะไรที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายที่เราน่าจะน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์หรือทำอะไรแต่ว่านั่นคือนั่นคือสมมุติว่าหลังจากที่ผ่านช่วงสามเดือนนี้ไปแล้วแล้วกัน
จริงโยเกิร์ตมีบอกให้ลดไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่เลยเพราะว่าเขา
อยากมีใครมีซิกแพคงี้
เขาเฮ้ยไม่เฮ้ยมันก็มีไปดูรูปมันมีสี่ ไปดูว่ามันมีสี่แต่อีกสองอันเนี่ยแม่งหายากชิบไป แต่ก็พยายามอยู่ไม่คือคือเขา เราเราทั้งสองคนชอบออกกำลังกายด้วยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องดีเลยว่าพอเราออกบางทีวันไหนเขาขี้เกียจเขาก็ออกด้วยวันไหนที่เราขี้เกียจเราเห็นเขาทำแล้วก็แบบอ่าโอเคทำก็ได้มันก็จริงๆนะถ้าถ้าจะให้จะคนที่คู่กันหรือมีแฟนเนี่ยผมว่าการการผลักดันซึ่งกันและกันน่ะให้ร่างกายมันดีขึ้นมันสำคัญมาก
อ่า
จริงๆก็เห็นพี่พีเคออกกำลังกายทุกเช้าอยู่แล้ว
ใช่ทุกเช้าแปดโมงเช้าก่อนมาจัดวิทยุที่ที่ชิวที่เอทายมาจัด
คาดว่าอีกสามเดือนเราจะได้เห็นซิกแพคอีกสองลูกมาใช่ไหมคะ
ไม่น่าเชื่อว่าอีกสองลูกมันจะโคตรยากเลยนะครับแต่ จะต้องจะต้องทำไม่ได้เรามุ่งมั่นแล้ว
อัน อันนี้คือทำมานานหรือยังคะประมาณ
ไม่คือเล่นคือผมมาออกกำลังกายมาบ่อยมากแต่ด้วยอายุเท่านี้แล้ว ทุกอย่างใครที่อายุใกล้เคียงกับผมบ้างครับยังไม่มีฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะรู้ว่านรกเป็นยังไงนะครับว่ากินอะไรมันกินไปนิดหน่อยมันก็ไม่เบิร์นมันก็บวมอย่างเดียวแต่เพราะฉะนั้นเราต้องเราเหมือนกับเข็นครกขึ้นภูเขาอะแต่ไงก็ต้องทำจ้ะ
อันนี้คือเรามีปรึกษาดีเจภูมิหรือว่าใครในวงการบ้างไหมคะที่
ตอนนี้มี
ทำไมนะพูดเลยพระเจ้าเหรอ
เขาเล่นกล้ามอะไร
ภูมิพระเจ้านี่เป็นเป็นน้องสาวที่ผมรักมากแล้วแล้วภูมินี่คือหนึ่งคนที่ผอมมาแล้วก็มามามาฟิตแบบบ้าระห่ำขนาดนั้นเลยนะครับแต่ถ้าจะใช้ไลฟ์สไตล์ชีวิตบ้าแบบดีเจภูมิเมนูคงไม่ไหวเหมือนกันเพราะมันนั่งนับกี่แคลอรี่วะนี่ข้าวสี่ สี่สิบสี่เม็ดเท่ากับยี่สิบแคลอรี่ไม่ได้อย่างนั้นมันก็มันก็มันก็จะเป๊ะเกินไปไม่แบบขอผมเป็นคนที่จริงๆหนึ่งสาเหตุที่ออกกำลังกายก็เพราะว่า เป็นคนชอบกินไวน์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกินไวน์แล้วรู้สึกแล้วทำไงให้กินแล้วรู้สึกโอเคกับร่างกายก็คือต้องออกกำลังกายแค่นั้นเอง
จะเข้าหาสถาบันไหนบ้างไหมพี่
ไม่มีขนาดไปทำให้ทุกสถาบันเลยนะขนาดบอกเฮ้ยพี่อย่างนี้ผู้ชายเล่นได้ด้วยเหรอครับอ๋อเล่นได้แล้วก็รอเขาจะบอกว่า เฮ้ยพีเคสนไหมแต่ก็ไม่มีนะ
โปรแกรมที่เราทำเองหมดเลยหรือเปล่าคะ
โปรแกรมนี้มาจากเมืองนอกโปรแกรมที่ที่อันใหม่นี่คือมันจะเป็นคอร์สของของเทรนเนอร์ที่เมืองนอกแล้วเขาจะดูเลยว่าคุณต้องการอะไรแล้วคุณก็ส่งไปส่งน้ำหนักร่างกาย body fat ทุกอย่างไปปุ๊บแล้วเขาก็จะส่งมาเลยว่าอาทิตย์หนึ่งคุณต้องลงเท่าไหร่กินข้าวเท่าไหร่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เท่าไหร่
อันนี้คือเทรนเนอร์ต้องมาคุมด้วยไหมคะหรือว่าเราดูแลตัว
เอาเทรนเนอร์ที่นี่มาคุมก็ได้แต่ว่าด้วยความที่เราก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขินนะจบเทรนเนอร์มานะ <laughs> ที่นิวยอร์กอ่ะเคยเป็นเทรนเนอร์ที่ที่ New York Sport Club มาก่อนเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะมีความรู้เยอะ
แต่ว่าใช้ใช้ใช้ความรู้ของเรามาปรับปรุงกับตัวเราเองไหมคะ
มันสอนคนอื่นสอนตัวเองมันยากอะสอนคนอื่นมันง่ายเนาะแต่ด้วยความวินัยแต่ว่าตอนนี้มีมีคอร์สทุกอย่างรอไปแล้วก็เดี๋ยวคอยลุ้นแล้วกันว่าอีกสามเดือนเป็นไง
ถ้าอีกสาม
เมนเมน Men's Health เมน Men's Health อยู่กล้องไหนครับ
อ่ะพี่พีเคมีอีกเรื่องหนึ่ง
มาพี่โนมา
เออ
Men's Health ฝากเลยครับอ่ะเอาว่า
พี่โน
อ่ะพี่พีเคมีอีกเรื่อง
ไงจ๊ะ
เรื่องนึงมีข่าวว่า
หนึ่ง
ว่า
ทั้งทำบ้านใหม่ทั้งเตรียมซื้อไอ้ซื้อคอนโดอย่างนี้จะมีแผน
เราปูทางเพื่ออนาคต
เออ
คือตอนนี้สองปีครึ่งแล้วที่คบกันใช่ไหมก็ก็ทุกอย่างไปได้ดีไปได้ดีมากคือแน่นอนผู้หญิงทุกคนก็ต้องผู้หญิงทุกคนต้องมีอารมณ์
เอ้ย
หงุดหงิด มีบ่นบ้างจริงไหม แต่นั่นคือธรรมชาติอันน่ารักของผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันซึ่งบางทีผู้ชายก็ไม่รู้ตัวว่าเอ้ยอยู่ดีใจนั่งเงียบกับเราทำไมแต่นั่นคือความน่ารักของเขาคือทุกอย่างมันไปได้ด้วยดีก็คิดว่าว่าบ้านที่เรามีอยู่แล้วก็เลยก็เลยไปทำชั้นสองมาคือบ้านอ่ะถ้าใครได้ดูจะรู้เป็นบ้านผู้ชายผู้ชายซึ่งก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นเราเราปรับปรุงบ้านใหม่ไหมให้เป็น
อืม
บ้านนอกจากผู้ชายแล้วเป็นบ้านที่มีมีความเป็นครอบครัวมากขึ้น
อืมโยเกิร์ตได้มี
พี่ตกแต่งแนวไหนสไตล์ไหนอะคะ
modern เหมือนเดิมเลยครับเพียงแต่ว่าจากห้องที่เป็นห้องเล่นเกมห้องดูหนังก็กลายเป็นห้องที่เป็น
อ่า
walk in closet เป็นเปลี่ยนเสื้อผ้าเขา
แล้วอย่าง
อ่าโยเกิร์ตได้เข้ามา
ห้องน้ำก็ตีให้ใหญ่ขึ้น
โยเกิร์ตได้เข้ามาช่วยดูช่วยเลือกของเฟอร์นิเจอร์
ช่วยบ่นครับช่วยบ่นครับ
อ่า
วันนี้เพิ่งพาไปดูครับแล้วแกก็จะบ่นว่าทำไมกรอบประตูสีนี้ทำไมนั่นสีนี้ทำไมสีนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับนั่นคือความสามารถพิเศษของแก
อ่า อืม
อันนี้
มันก็ดูเหมือนเรือนหอแล้วล่ะ
หมายความว่า
ไม่ใช
พี่ถ้าดูชว่นมาเข้ามาดูขนาดนี้
ก็เราไม่มีใครมีเขาคนเดียวแล้วจะชวนใครมาดูก็ต้องชวนเขามาดูมา
เออ
มันก็วาง
ดูว่า
หมายความว่ามีการวางแผนบ้างแล้วในเรื่องนี้
เฮ้ยคนเราทำอะไรมันต้องวางแผนก่อนหน้านี่ไหมเฮ
อ่า
ก็เหมือนกับว่าห้องนี้ก็เตรียมเป็นห้องของเขาด้วยแหละ
้ย ก็ไม่อาก็ก็คือแต่เอาจริงเสื้อผ้าเราอะกองบนพื้นมันก็เสื้อผ้าเราดูความยับมันก็เสื้อผ้าเราแต่ว่า
อืม อืม
เราทำเป็น walk in closet ให้เขามีที่แขวนเสื้อผ้าของเขา
อืม
ก็ถ้าเกิดเป็นเขาก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทำ
แสดงว่ามั่นใจแล้วสำหรับคนนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ๊ ยไม่รู้ไม่รู้อ่ะไม่รู้จริงไม่รู้จริงแต่แต่พยายามทำให้มันดีเรื่อยๆเพราะมันพังเมื่อไหร่ก็ได้อะเพราะฉะนั้น
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้โอเคพรุ่งนี้ก็น่าจะโอเคยิ่งกว่า
อ่าหลังจากที่เขาเห็นบ้านเราเขาโอเคไหมคะพี่เขาอยากเปลี่ยนตรงไหนไหม
เขาพูดคำเดียวเลยครับฝุ่นเยอะ
อืม <laughs>
เนี่ยเพิ่งไปมาเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วนี่เอง
อ่า เราก็ไม่ให้เขามาเป็นแม่บ้านเหรอคะ
โอ้อย่าเลยครับเขาเขาสูงยาวเขาดีเอาเขาไปเดินแบบดีกว่า
อ๋อ เอ
เราเรา
ตั้ง
อ
มีจะปรับแต่ง
งบไปเยอะไหมพี่
ฮะ
ตั้งงบไปเยอะไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้หมดไปหลายแล้วอ่ะหมดไปหมดไปหลายแล้วครับหมดไปหลายแล้วเฮ้ยเอ่อเอ่อ โอ้นี่จริงๆนะ เลขตัวเลขสุดท้ายยังไม่ได้ดูเลยอะรู้แต่ว่าก็มีช่างเขาเบิกค่านู่นค่านี้ไปเยอะแล้วจ้ะ
น่าจะเกินน่าจะถึงเจ็ดหลักไหมคะ
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงแค่แค่ เออ
นับรวมที่โดนเบี้ยวอ่ะ
เออแสดงว่า
โอ้ใช่เออใช่เออใช่รวมที่โดนเบี้ยวเออใช่ใช่ก็น่าใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยซึ่งจริงๆแล้วเป็นโปรเจกต์ที่เล็กมากเลยนะครับ
อ่า
แต่เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จะจ้างใครดูให้ดีนะครับผู้รับเหมาดูให้ดีนะครับ
อ่า
เออ
โดนกันหมดในวงการนอกวงการโดนกันหมดนะครับ
อืมหลายคนกลัวว่าแบบเวลาต่อเติมอะไรมันจะบานปลายของเรา
แน่นอนอันนี้บานบานปลายครับสำหรับคนที่กำลังจะมีบ้านกำลังจะมีคอนโดบานปลายแน่ๆครับแต่อย่าลืมว่าคุณซื้อความสุขให้ตัวเองและคุณซื้อพื้นที่ที่สร้างเป็นสมบัติของตัวเองได้ที่หนึ่ง
บานแล้ว
พี่พีเครู้สึกซีเรียสไหมคะ
อืมแล้วคอนโดล่ะคะ
เดี๋ยวนะอะไรนะ
แล้วคอนโดล่ะ
รู้สึกซีเรียสไหมคะที่แบบงบมันบานปลายมาขนาดนี้
ไอ้ไอ้ซีเรียสไม่ซีเรียสนะขอให้เสร็จปัญหาคืองบมันบานปลายแต่มันไม่เสร็จแล้วมันก็
อืม
ช่างก็ไปหายไปหายไปจนสุดท้ายเนี่ยได้ญาติได้หลานแม่เลยมาคุมแล้วเขาเอาช่างมาเองมามาไทยแล้วเขามายืนคุมเองซึ่งเขาเป็นเป็น เอ็ม ดี บริษัทใหญ่มากแต่ต้องขอบคุณก็ขอบคุณพี่เอดมากที่ที่ที่เขาไม่สละเวลามาบ้านฝุ่นเยอะอย่างเราแล้วก็วันนี้คือถ้าไม่นับอีฝุ่นเยอะเนี่ยนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จอีกอาทิตย์กว่าก็ก็ก็จะได้เข้าไปไปกลับไปอยู่บ้านบ้างแล้ว
อืม
อืมคอนโดล่ะคะทำไมถึงจะซื้อใหม่คะยังไงคะ
ดูเหมือนผู้ชายที่เยอะเนาะ
อืม
ดูเหมือนไม่เคยหยุด รู้สึกว่าไม่ เราอยู่ที่เราปีนี้วันที่สองกันยายนเราจะครบสิบห้าปีที่เอทาน
อืม
แล้วเรารู้สึกว่ายังไงก็ตามเราเกิดที่นี่แล้วก็จะอยู่ที่เนี่ยจนกว่าพี่ชอตจะไล่ออก เพราะฉะนั้นคอนโดที่เราซื้อไว้แล้วที่มีเป็นเจ้าของอยู่แล้วที่อโศกเนี่ยคือติดกับติดเอทานมา นั่นน่ะมีอยู่ซื้อไว้แล้วสามห้องตอนแรกก็กะว่าจะทำเป็นห้องใหญ่เลยแต่เผอิญว่ามาเจอที่เดอะรูมแล้วมันสวยมันสวยมันใหม่แล้วมัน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 เป็นอะไรที่ครอบครัวมากกว่า
อ่า
เออก็เลยลองเลยลองย้ายมาอยู่ที่นี่ดู
อืม
และคิดว่าในอนาคตก็ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะซื้อที่นี่ไว้แล้วก็ขายที่เหลือแค่นั้นเองแค่นั้นเอง
อืม
จะมีแต่งห้องให้โยเกิร์ตไหมคะที่ใหม่
อ๋อที่ที่ใหม่ ที่ใหม่ช่วยกันแต่งอยู่ครับ
อ่าแสดงว่าอาจจะมีลุ้นเนาะพี่เนาะไม่
มีลุ้นนะสองปี
เนาะ
เฮ้ยไม่รู้จริงๆว่ะพูดจริงๆไม่อยากอยากจะบอกเลยคือไม่ได้มาดึงเชงไม่ได้มาอะไรนะไม่ได้มาจะมาจะมาเล่นแง่อะไรกับใคร
อ่า
เพียงแต่ว่าไอ้เรื่องการคบเป็นแฟนเนี่ยเราเราผ่านการคบเป็นแฟนมากับหลายคนมากในชีวิตนี้แต่เรื่องแต่งงานหรือว่ามีใครอยู่เคียงข้าง โดนถูกกฎหมายจริงๆเนี่ยไม่เคยก็เลยไม่รู้จะบอกยังไงดี
อืม
ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยพาแฟนไปเที่ยวไหนสนุกที่สุดเอาบอกได้กินอะไรแต่ถ้าบอกว่าจะแต่งเมื่อไหร่จะยัง ไม่เคยเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นน้องใหม่ในเรื่องวงการเนี้ยยังไม่รู้เลยครับ